สวัสดีครับ การตรวจระบบประสาท National Institutes of Health Stroke Scale หรือ NIHSS score เป็นเครื่องมือมาตรฐานในการประเมินความรุนแรงของผู้ป่วย Acute Ischemic Stroke เพื่อใช้การตัดสินการให้ Acute Reperfusion Treatment การตรวจ NIHSS score มีการตรวจทั้งหมด 11 ด้าน โดยมีคะแนนอยู่ในช่วง 0 ถึง 42 คะแนน ดังนี้ การตรวจ Level of Consciousness แบ่งเป็น 3 ข้อย่อย 1A Level of Consciousness สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยซึมให้ปลุกด้วยการเรียกชื่อ หรือบอกให้ลืมตา ลืมตาครับ ลืมตาหน่อยได้ไหมครับ ถ้ายังไม่ตอบสนองให้กระตุ้นด้วยความเจ็บปวด ลืมตาครับ ลืมตาหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
ฮะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพัด
1B การตรวจ Level of Consciousness Questions คุณพัฒครับ เดือนนี้เดือนอะไรครับ
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์นะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
58
1C การตรวจ Level of Consciousness Commands คุณพัฒช่วยหลับตาหน่อยได้ไหมครับ ลืมตาครับ เดี๋ยวหมอจะให้กำมือนะ ยกมือขึ้นมา กำมือให้ดูหน่อยครับ แบมือครับ 2. การตรวจ Base Gaze คุณพัฒครับ เดี๋ยวช่วยมองตามปากกานะครับ ในกรณีที่ตาเหลือบมองไปด้านข้างไม่ได้เลย ให้ตรวจ Oculocephalic Maneuver 3. การตรวจ Visual Fields การยืนตรวจให้ห่างจากผู้ป่วย 1-2 ฟุต การตรวจลานสายตาให้ตรวจทีละข้าง โดยให้ผู้ป่วยปิดตาข้างหนึ่งแล้วมองตรง ถ้าผู้ป่วยเห็นการขยับในด้านไหน ให้ตอบว่ามองเห็นหรือชี้ในด้านที่ขยับ 4. การตรวจ Facial Palsy การตรวจ Facial Palsy ให้ผู้ป่วยยิ้มยิงฟันให้กว้างที่สุด ยักคิ้ว และหลับตาให้สนิทที่สุด 5. การตรวจ Motor Arms ในท่านั่งการตรวจให้เหยียดแขนออกไปด้านหน้าจนสุด ยกทำมุม 90 องศากับลำตัว ส่วนการตรวจในท่านอนนั้น ให้ยกแขนทำมุม 45 องศา ค้างไว้ 10 วินาที เราสามารถตรวจแขนสองข้างพร้อมกันได้ เดี๋ยวให้คุณพัดช่วยยกมือขึ้นมา 45 องศานะครับ ให้ค้างไว้ที่ระดับนี้นะครับ 6. การตรวจ Motor Legs การตรวจท่านอนให้เหยียดขายกทำมุม 30 องศากับเตียง ค้างไว้ 5 วินาที โดยตรวจขาทีละข้าง ช่วยยกขาขวาหน่อยครับ เปลี่ยนเป็นอีกข้างหนึ่งครับ
ได้แค่เนี้ยครับ
7. การตรวจ Limb Ataxia การตรวจ Finger to Nose เริ่มให้ผู้ป่วยเอานิ้วชี้แตะจมูก และยื่นมือจนสุดมาแตะนิ้วผู้ตรวจ ทำซ้ำ 2-3 ครั้ง และตรวจแขนทั้งสองข้าง การตรวจ Heel to Knee to Shin Test ตรวจโดยยกส้นเท้ามาวางไว้ที่หัวเข่า แล้วลากส้นเท้าผ่านหน้าแข้งลงไปจนสุด ทำซ้ำ 2-3 ครั้ง และตรวจขาทั้งสองข้าง 8. การตรวจ Sensory ตรวจความรู้สึกโดยใช้ไม้จิ้มฟันปลายแหลม ก่อนเริ่มตรวจให้เราแสดงการตรวจตัวเองก่อน จากนั้นแสดงสิ่งที่ผู้ป่วยจะรู้สึกในขณะที่ลืมตา เริ่มตรวจให้ผู้ป่วยหลับตา ตรวจความรู้สึกที่แก้ม แขน และขา โดยเปรียบเทียบกันระหว่างสองข้าง เดี๋ยวผมจะตรวจความรู้สึกแหลมนะฮะ ถ้าแหลมให้บอกว่าแหลม ถ้าไม่แหลมให้บอกว่าไม่แหลมนะครับ
โอ้แหลมแหลมแหลม
แหลม
เอาใหม่สิ
เดี๋ยวให้หลับตานะฮะ
โอ้แหลม ไม่แหลม อุ้ยแหลม ไม่แหลม แหลม ไม่แหลม
9. การตรวจ Base Language การตรวจการสื่อสารและเข้าใจภาษาสามารถถูกประเมินจากการตรวจที่ผ่านมา หรือประเมินโดยให้บรรยายภาพและบอกชื่อสิ่งของต่างๆ ช่วยบรรยายสิ่งที่เห็นในภาพด้วยครับ
มีผู้หญิง ล้างจาน น้ำล้นจากอ่างแล้ว หน้าต่างเปิดอยู่ เด็กปีนเก้าอี้ หยิบหนม เก้าอี้จะล้ม เด็กอีกคนชี้
ช่วยบอกชื่อสิ่งของที่เห็นในรูปภาพด้วยครับ
ลูกกุญแจ เก้าอี้ หมวก ต้นมะพร้าว งาช้างหนึ่งคู่ เปลยวน ผูกต้นไม้
10. การตรวจ Dysarthria ตรวจความชัดเจนของการออกเสียงโดยให้อ่านคำหรือประโยคสั้นๆ เดี๋ยวคุณพัฒช่วยอ่านประโยคในรูปด้วยครับ
คนหายดีเหรอ เท้าเห็ดดิน ฉันกะว่าทันดีหลังเลิกงาน ให้โต๊ะอาหารในห้องครัว เมื่อคืนฉัน ได้ยินเขาพูดทางวิทยุ
11. การตรวจ Neglect ข้อมูลจากการตรวจที่ผ่านมาอาจเพียงพอที่จะระบุผู้ป่วยมี Neglect หรือการตรวจทำได้โดยตรวจการรับรู้ด้านการมองเห็นและสัมผัส ถ้าผมแตะข้างไหนให้ตอบข้างนั้น ถ้าผมแตะสองข้างให้ตอบว่าสองข้าง หลับตาครับ
ขวา ซ้าย ข้างขวา
เมื่อตรวจ NIHSS score ครบทุกด้านให้รวมคะแนนเพื่อใช้ในการประเมิน severity ของตัวโรค ผู้ป่วยรายนี้ประเมินได้ 14 คะแนน อยู่ใน moderate severity ในผู้ป่วย acute ischemic stroke ที่ moderate severity ขึ้นไป หรือมี disabling deficit พิจารณาการให้ acute reperfusion treatment ต่อไป อยากติดตามเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนช่อง Binla Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ